นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง อดีตรักราคีร้าย ตอนที่สิบสี่ อริสราขนลุกซู่ ลมหายใจของคำปันเป่ารดลงมาที่ใบหน้านวลของเธอจนเธอรู้สึกสะอิดสะเอียน หญิงสาวอยากถอยร่นใจจะขาด แต่ไม่อาจจะทำได้ แขนข้างหนึ่งของมันเกี่ยวบั้นเอวเธอจนแน่น จนแกะไม่ออก แถมมืออีกข้างก็ยังประคองท้ายทอย บังคับให้เธอแหงนเงยขึ้นเพื่อเผชิญหน้า ไม่แปลกใจเลยที่ไอ้ซันมันอดใจไม่ไหว เพราะแม้แต่ฉันก็ยังอยากจูบเธอใจแทบขาด สายตาคมจดจ้องอยู่ที่ริมฝีปากอันอวบอิ่ม ทั้งที่คนถูกชมขยะแขยงมันอย่างเต็มแก่ ใบหน้าของมันก้มต่ำลงมาทุกขณะ แม้ว่าจะเอนศีรษะหนีแล้ว แต่ก็ทำไม่ได้ กำลังผู้หญิงหรือจะสู้ผู้ชาย เธอหลับตาปี๋ รังเกียจปากที่เตรียมจะจูบลงมา จูบตีนฉันก่อนไปไร เสียงพูดมาพร้อมแรงยันของบาทาเบอร์โต อาทิตย์รวบร่างบางไว้ในขณะที่พ่อเลี้ยงคำปันเสถลาเพราะแรงฝ่าพระบาท ร่างอรชรอยู่ในอ้อมอกของเขา พลางเงยหน้าขึ้นมองอาทิตย์อย่างไม่อยากจะเชื่อ เธอวางมือลงบนอกของเขาแทน และเขาที่เกี่ยวกระหวัดรัดร่างเธอไม่ให้ล้มลงไปหาไอ้คำปัน พ่อเลี้ยงคำปันคำรามลั่น เพราะตัวมหึมาของมันร่วงไปกองอยู่กับพื้น เซ็งชิบ คำปันบ่น ใบหน้าบอกถึงอาการเซ็งจัด จะมากไปแล้วนะ เธอตะโกนใส่หน้าพ่อเลี้ยงคำปัน ทำท่าจะถลาเข้าไปทำร้ายคนฉวยโอกาส แต่ติดอยู่ที่แขนกำยำที่ยังรวบร่างของเธอเอาไว้ในอ้อมอก คุณก็ไม่น่าจะหุนหันพลันแล่นมาที่นี่ตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ อาทิตย์เตือนเสียงเครียด บ่งบอกอารมณ์ของผู้พูดว่าโมโหเช่นกัน ฉันจะยกเลิกการซื้อองุ่น แทนที่จะฟังคำเตือนของอาทิตย์ อลิสรากลับโวยวาย เธอโวยวายนายคำปัน พ่อเลี้ยงคำปันหัวเราะหึๆในลำคอ เพราะเพิ่งรู้ว่าอลิสรานั่น เป็นเพียงแค่เด็กที่อ่อนเดียงสาที่กล้ามาที่นี่เพราะอะไร หัวเราะอะไรไม่ทราบ เธอถามด้วยความไม่พอใจ คนหัวเราะยังคงทิ้งร่องรอยของรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ถ้าอยากยกเลิกสัญญาจริงๆก็ไม่ยาก จ่ายหนี้ที่เหลือทั้งหมดมาทุกอย่างมันก็จบ แม้ท่าทีที่แสดงออกจะไม่แยแสต่อการยกเลิกสัญญาผูกขาด แต่จริงๆแล้วคำปันกำลังนึกเสียดายผลประโยชน์ที่กำลัง ยืนโดดเด่นอยู่ตรงหน้าเขาอย่างสุดซึ้ง หนี้อะไร ฉันเป็นหนี้อะไรคุณ ตั้งแต่เมื่อไหร่ พ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงคำปันไม่ตอบคำถาม แต่หัวเราะเสียงดังฟังชัดอย่างขบขัน อลิสรา ร้อนใจเกินกว่าจะรอคำตอบได้ อาทิตย์เองก็อยู่ในภาวะเครียด เพราะเขาเองก็ไม่อาจพูดอะไรได้ สรุปว่าที่เธอวิ่งแจ้นมาถึงนี่ ทั้งที่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเลยอย่างนั้นเหรอ อลิสราโถ ลูกสาวคนเก่งของพ่อเลี้ยงภาณุ ที่แท้ก็แค่เด็กอมมือ มือของมันยังยื่นออกมาหวังจะลูบแก้มเนียนของหญิงสาว อาทิตย์ไวกว่า เขารั้งร่างบอบบางถอยหนีออกมาเสียก่อน มือของมันจึงคว้าได้แค่เพียงอากาศ อย่าโยกโย้ได้ไหม ฉันถามอะไรก็ตอบมาสิ ยิ่งเห็นท่าทางโยกโย้ของอีกฝ่าย หญิงสาวก็ยิ่งร้อนใจ ฉันว่าเธอกลับไปถามพ่อเลี้ยงภาณุเอง ถ้าจะดีกว่านะสาวน้อย ฉันไม่กลับจนกว่าจะคุยกับคุณให้รู้เรื่อง ตกลงพ่อของฉันทำข้อตกลงอะไรกับคุณไว้กันแน่ ถึงได้ยกเลิกสัญญาซื้อขายไม่ได้ ผมว่าเรากลับไปกันก่อนเถอะ เรื่องนี้ผมจะอธิบายให้คุณฟังเอง อาทิตย์ชักจะทนไม่ไหว ทีแรกมันไม่ใช่เรื่องของเขา แต่เขาก็ทนให้เด็กอย่างอลิสรา ทนยื้อยุดกับจิ้งจอกเจ้าเล่ห์แสนกลอย่างนายคำปันไม่ไหว เรื่องนี้คุณก็รู้เรื่องด้วยหรือไง เธอหันมาหาอาทิตย์เป็นครั้งแรก ผมเป็นผู้จัดการไร่ เรื่องบางเรื่องผมก็พอจะรู้อยู่บ้าง แม้จะตอบแต่ก็ไม่เต็มเสียงนัก เพราะถึงอย่างไรพ่อเลี้ยงภาณุก็ย้ำกับเขาว่าไม่อยากให้เธอรู้เรื่องนี้ พ่อของเธอมาขอกู้เงินจากฉัน เมื่อเห็นอาทิตย์ลังเล พ่อเลี้ยงคำปันจึงเป็นฝ่ายตัดบทเล่าเสียเอง อริสราหันขวับกลับมามองอย่างไม่อยากจะเชื่อ ไม่มีทางจะเป็นไปได้สักนิด คนอย่างพ่อน่ะเหรอ จะบากหน้ามาขอกู้เงินจากศัตรู ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็ตามใจ แต่ฉันจะขอยืนยันว่า พูดความจริง ไม่เชื่อลองถามไอ้ซันมันดูก็ได้ คำปันโบยโบยให้อาทิตย์ จริงครับคุณหนู พ่อเลี้ยงกู้เงินจากเขาจริงๆ แต่พอถูกบีบด้วยความ จำเป็นนะครับ จำเป็นอะไรนักหนา ถึงต้องยอมก้มหัวให้กับคนพวกนี้ อีกอย่าง ถึงเราจะเป็นหนี้ก็ไม่จำเป็นต้องส่งของให้พวกเขาก็ได้นี่ ถึงตอนนี้หญิงสาวก็ยังรู้สึกรับไม่ได้กับสิ่งที่รู้ เธอต้องหาทางแก้ไขปัญหานี้ให้จงได้ แต่เผอิญว่าข้อตกลงการซื้อขายระบุชัดเจนในสัญญาการกู้ยืม ต่อให้เธออยากยกเลิกมันแค่ไหน เธอก็คงทำไม่ได้ ยกเว้นเธอจะมีเงินมาใช้คืนให้ครบทั้งต้นทั้งดอก เท่าไหร่ พ่อของฉันเป็นหนี้คุณเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบล้าน อลิสราถึงกับอึ้ง เอามาคืนสิ ทั้งต้นทั้งดอกด้วยนะ แต่พ่อเลี้ยงก็ผ่อนคืนให้คุณไปแล้ว อาทิตย์แย้งขึ้นมา เขาเกรงว่าพ่อเลี้ยงคำปันจะฉวยโอกาสนี้เอาเปรียบอลิสรา มันก็จริง แต่ถึงยังไงก็ยังเหลืออีกตั้งเยอะอยู่ดีนั่นแหละ ว่ายังไงล่ะ เด็กน้อย ตกลงเธอจะใช้หนี้ฉันเลยหรือเปล่า แม้จะรู้ว่ามันต้องการต้อนเธอให้จนมุม แต่เธอก็ทำอะไรมันไม่ได้ เพราะเธอเป็นฝ่ายที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่าง เงินตั้งหลายล้าน เธอจะไปหาจากที่ไหนมาคืนเขาได้ล่ะ ผมว่าเรากลับกันถอนก่อนเถอะคุณหนู มีอะไรก็กลับไปคุยกันที่บ้าน บ่ายนี้ พ่อเลี้ยงคงกำลังรอเราอยู่ อาทิตย์พยายามเกลี้ยกล่อม การกลับไปตั้งหลักที่บ้านของตัวเอง ก็ยังดีกว่าดึงดัน เป็นฝ่ายเสียเปรียบอยู่ในถิ่นของศัตรู และเพราะแรงฉุด อลิสราจึงต้องตามอาทิตย์ออกไป ตลอดทางเธอได้แต่ปิดปากเงียบ ความเคลือบแคลงทั้งหมดทั้งมวล พ่อของเธอ เป็นเพียงคนเดียวที่จะตอบคำถามได้ดีที่สุด ส่วนพ่อเลี้ยงคำปันนั้น ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ เดิมทีมันแค่มีเป้าหมายอยู่ที่ไร่ภาณุ แต่ตอนนี้มันมีเป้าหมายใหม่แล้ว มันนึกภาพเจ้าสาวของมันในชุดสีขาว และเธออดิศรา มันยิ้มอย่างพอใจ จะดีแค่ไหนหนอ ที่มันจะได้เธอมาเป็นเมีย คงจะมีความสุขมิใช่น้อย จบแล้วนะคะ อดีตรักราคีร้ายเนาะ ตอนที่สิบสี่นะคะ ตาขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาใน เพลย์ลิสต์ในช่องของตานะคะ เนาะ มันจะได้ รันให้คุณตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนล่าสุดเนาะ อย่าถามว่ามีกี่ตอนนะคะ ตากำลังเขียนอยู่ วันต่อวันนะคะ เท่าที่มีเวลาเนาะ รักนะคะ บุญรักษา ฝากจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ